ครับนัดนะครับ วันนี้ก็อากาศร้อนๆนะครับ มาคัดรถมาเลือกรถนะครับ ที่ลานประมูลกลับให้ลูกค้าแล้วนะครับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่มองหานะครับรถยันม่านะครับโซนเงินผ่อนนะครับ วันนี้ผมได้กลับทั้งหมด 5 คันนะครับรถเกี่ยวไม่ได้นะครับสำหรับ คลิปนี้รถเกี่ยวไม่ได้นะครับ ก็จะมีคันนี้ครับ YM 3571คันนะครับตัวนี้เป็นรถตักนะครับ ตัวนี้ผ่อนดาวได้นะครับ ผ่อนดาวได้นะครับ จัดผ่านสินเชื่อของยันม่าได้โดยตรงเลยนะครับ ส่วนงวดผ่อนงวดดาวลูกค้าโทรติดต่อสอบถามผมได้นะครับ เบอร์โทรที่ 0918611191 นะครับ เพราะว่าราคานะครับ ราคางวดจัดมันยังไม่ออกนะครับ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามหลังไมค์กันได้นะครับ รถหลายรุ่นหลายคันครับ วันนี้มีทั้ง 39 ยันม่า51 พวกนี้นะครับ แล้วก็พวกโซลิดรุ่นใหญ่นะครับ มีกลับนะครับเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ แล้วก็จะเป็นยันม่า39 แรงคันนี้ครับ อันนี้สวยนะ รถเกลี้ยงดีนะครับ แต่ว่ามีคราบน้ำนิดหน่อยนะครับ พวกนี้จัดการได้นะครับ เดี๋ยวล้างให้สะอาดเลย สวย F39 3T ระยะขั้นครับ แล้วก็จะเป็นยันม่า51 แรงครับ ผ่อนดาวได้นะครับ เน้นย้ำนะครับ ส่งงวดเป็นรายปีนะครับ ผ่อนนานสูงสุดถึง 7 ปีเต็มนะครับ นี่ ยันม่า51 แรงคันนี้นะครับ อีกหนึ่งคัน นะครับ แจ้งข่าวดีเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่ มีงบประมาณไม่เยอะอยากผ่อนอยากดาวนะครับ วางดาวไม่ถึงแสนครับ บางคันวางดาวไม่ถึงแสน นะครับ ส่งยาวๆไปเลยนะครับ ผ่อนผ่านสินเชื่อของยันม่านะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำครับ ออกกับผมไม่ต้องมีคนค้ำแต่ว่าขอให้ลูกค้าวางดาว 25%เท่านั้นครับ มันถึงผ่านง่ายนะครับสำหรับใครที่มีเครดิตอยู่แล้วนะครับเคลียร์เครดิตเคยผ่อนรถกับยันม่าอยู่แล้ว ไม่เคยเสียประวัตินะครับ เราสามารถวางดาว 10%ได้นะครับ คันนี้1คันนะครับ ยันม่า51 แรงนะครับ เมื่อกี้ก็เจอรถไป 3 คันแล้วเนาะ3คันผมได้กลับ 5 คัน นะครับ นี่เพชรล้อมอีก 1 คันครับ ยันม่า75 แรงนะครับโซลิดนะครับ75 แรงนะครับ นี่ตัวนี้อีก 1 คัน นะครับ ตัวนี้ต้องไปเก็บสภาพหน่อยแหละนะครับ ต้องไปเก็บสภาพไปเช็ค นะครับ คันนี้อีก 1 คัน ตัดสดก็ได้นะครับ ตัดสดก็ได้ นะครับ นี่อีก 1 คันนะครับ แล้วก็ จะเป็นโซลิด50 แรง นะครับ อีก 1 คัน คันนี้สวยๆเลยนะ คันนี้สวยๆเลย 1006 นะครับ สนใจคันไหนนะครับ ลูกค้าสนใจคันไหนนะครับ โทรติดต่อสอบถามนัดได้โดยตรงนะครับ ที่ 0918611191 นะครับ คลิปนี้นะครับ 14 สิงหาคมนะครับ 2568 ครับ วันนี้มาคัดเองเลยนะครับ คัดเองกับมือเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้รถดีๆ รถสวยๆ ไว้ใช้งานตระกูลยันม่านะครับ ติดต่อสอบถามนัดเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับ